สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ ในมูลสัตว์มันมีธาตุอาหารที่แตกต่างกัน ซึ่งเราเกษตรกรสามารถที่จะเลือกใช้ให้เหมาะกับพืชผักสวนครัว พืชผักผลไม้ที่เราปลูกได้ วันนี้ผมขออนุญาตนะครับที่จะนำเสนอธาตุอาหารในมูลสัตว์แต่ละชนิด เรามาดูด้วยกันเลยครับ ธาตุอาหารหลักก็จะมี N P K หรือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียมครับ มูลวัวจะมีไนโตรเจน หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัส ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีโพแทสเซียม หนึ่งจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองก็คือมูลหมูครับ ก็จะมีไนโตรเจน หนึ่งจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัส สองจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โพแทสเซียม หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับมูลไก่ซึ่งเป็นไก่ไข่นะครับ จะมีไนโตรเจน สองจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีฟอสฟอรัส หกจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโพแทสเซียม สองจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เรามาดูมูลค้างคาวครับ มันมีไนโตรเจน หนึ่งจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ และดูเลยครับ นี่คือฟอสฟอรัส สิบสี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ มีโพแทสเซียม ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถที่จะเลือกใช้มูลสัตว์แต่ละชนิดสำหรับที่จะบำรุงต้นไม้ ต้นพืช แล้วก็ผักผลไม้ที่เราปลูกได้ตามตารางนี้นะครับ แต่ที่สำคัญครับ การใช้ปุ๋ยคอกจะต้องเข้าใจและเรียนรู้ในเรื่องเชื้อราให้ได้ผลสัมฤทธิ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะถ้าไม่เข้าใจทำให้ต้นไม้ ต้นพืช ต้นผักที่เราปลูกเอาไว้เนี่ยมันเหี่ยวแห้งแล้วก็ตาย บางท่านบอกว่าใช้ปุ๋ยขี้ไก่แล้วต้นไม้มันเหี่ยวแล้วก็มันตาย เพราะท่านไม่เข้าใจในเรื่องของเชื้อรานั่นเองนะครับ ในมูลไก่มันมีความร้อนทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยมันเหี่ยว มันแห้ง มันเฉา แล้วมันก็ตาย ใช่ครับ เพราะว่าคุณพี่ยังไม่ได้เข้าใจในส่วนของเชื้อรา บางท่านถามผมเข้ามา ทำไมมะนาวเนี่ยใส่ขี้วัวเข้าไป ปรากฏว่ามะนาวมันเป็นแคนเกอร์ ใช่ครับ พี่ๆยังไม่เข้าใจการนำพาการบ่มเพาะเชื้อแบคทีเรียนั่นเอง วันนี้ผมขออนุญาตเสนอเนี่ยนะครับ มูลจิ้งหรีด มูลจิ้งหรีดที่ผมนำเสนอนี้ผมขออนุญาตที่จะพาทุกท่านไปที่ตารางเมื่อสักครู่นี้อีกครั้งหนึ่ง มูลจิ้งหรีดเนี่ยมีไนโตรเจน สามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีฟอสฟอรัส สองจุ จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ มีโพแทสเซียม หนึ่งจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละครับ มูลจิ้งหรีดที่ผมนำเสนอนี้มีไนโตรเจนที่สูงเหมาะสำหรับการเพาะปลูกพืช เริ่มในการปลูกพืชใช่แล้วครับ มูลจิ้งหรีดเหมาะสำหรับการที่จะเร่งการแตกใบ การแตกกิ่งก้านสาขาอย่างมากเลยครับ แล้วก็ยังบำรุงดอกได้เป็นอย่างดีด้วย มูลจิ้งหรีดที่ผมถืออยู่ในมือนี้ ผมผสมเชื้อราไตรโคเดอร์มาลงไปด้วยครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มาคือเชื้อราที่เป็นปฏิปักษ์ต่อเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืช ทุกโรคครับ ไม่ว่าจะเป็นโรครากเน่าโคนเน่า โรคแคนเกอร์ โรคเหี่ยว โรคยุบตาย โรคใบจุดใบด่าง เนี่ยนะครับ ผมผสมลงไป ไม่ใช่เฉพาะเชื้อราไตรโคเดอร์มาอย่างเดียวครับ ผมก็ยังผสมอาหารของเชื้อราไตรโคเดอร์มา นั่นก็คือรำอ่อนด้วยครับ ผมผสมเชื้อราไตรโคเดอร์มาลงไป หนึ่ง กิโลกรัมต่อรำอ่อน สี่ กิโลกรัม และก็ผสมลงไปในมูลจิ้งหรีดนี้ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ผมบรรจุใส่ถุงแบบนี้จำหน่ายในราคา ห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโล เรื่องมูลสัตว์ เรื่องเชื้อรา ไว้ใจผมครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ